สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา กับเฮียนวยคลายทุกข์นะครับ วันนี้ก็จะพูดหัวข้อในเรื่องของการ แก้ไขอาการเบื้องต้นของแทรกเตอร์นะครับ คลิปนี้เป็นก็คลิปแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำคลิปอื่นๆขึ้นมาเพื่อให้ท่านลูกค้าที่ซื้อรถแทรกเตอร์ไปเนี่ยสามารถใช้แทรกเตอร์หรือแก้ปัญหาการเบื้องต้นสำหรับแทรกเตอร์ใหม่นะครับ ได้อย่างถูกต้อง วันนี้เราจะ มานำเสนอหรือแนะนำนะครับ อาการแรกก็คือในเรื่องของระบบสตาร์ทนะครับนะหลายท่านซื้อรถไปนะครับ ใช้สักระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะพบปัญหาในเรื่องของ แทรกเตอร์สตาร์ทไม่ติดนะครับ จริงๆแล้วระบบการสตาร์ทของเราเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการดูแลรักษานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปให้ท่านสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขได้เองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะดูในเรื่องของ การรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ทุกเช้านะครับ เมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับ บิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ย ตำแหน่งสตาร์ทนะครับ สังเกตได้ยินเสียงนะครับ นะได้ยินเสียงโซลินอยด์นะครับ หน้าเครื่องจะทำงาน แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับ ท่านสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เครื่องหมุนนะครับ เครื่องหมุนแต่ว่ารถสตาร์ทไม่ติด อาการเบื้องต้นนะครับ ให้ท่านเช็คตามนี้นะครับ ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลงบาร์ไปดูก็คืออ่าชุดฟิวส์นะครับ ชุดฟิวส์เบื้องต้นเราก็เปิดฝากระโปรงนะครับ เปิดฝากระโปรงรถ นะ แล้วก็ ดึงคลิปตัวนี้นะครับ นะจากนั้นนะครับให้ท่านเข้ามาดูฟิวส์นะครับ ฟิวส์หน้าเครื่องจะมีด้วยกันอยู่สองตัว นะครับ ก็คือฟิวส์หลักนั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเปิดวิธีการเปิดนะครับ วิธีการเปิดนะ มันจะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับ คลิปล็อกตรงนี้ให้เราดึงขึ้น นะครับ ให้เราดึงขึ้น หลายท่านนะครับ อย่าไปอย่าไปดึงแรงอย่างนี้ฮะดึงอย่างนี้มันจะไม่มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะมีคลิปล็อกให้เราแค่เอามือปลายนิ้ว ดึงขึ้นแค่นี้ นะครับ หลังจากนั้นจะมีด้วยกันอยู่สองฟิวส์นะครับ สี่สิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์หลัก นะครับ คือถ้าตรงนี้ขาดระบบไฟทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะไม่ติด แต่ถ้าเกิดนะครับสตาร์ทเครื่อง เครื่องหมุนนะครับ เครื่องหมุนย้ำนะว่าเครื่องหมุน แต่โซลินอยด์หน้าเครื่องไม่ทำงานนะครับ ให้เรามาดูอันดับหนึ่งคือฟิวส์สามสิบ แอมป์ตัวนี้ครับนะ วิธีการดูให้เราดึงขึ้นมานะครับ นะครับ หลังจากนั้นให้เราดูขดลวดนะครับ ที่มีที่มือผมชี้ ขดลวดตรงนี้นะครับ จะต้องต่อกัน นะครับ จะต้องต่อกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ต่อแสดงว่าระบบไฟฟ้าของเรามีปัญหานะครับ ก็ให้เราดำเนินการเปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดนะ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด ต่อไปเราจะไปดูที่ฟิวส์ย่อยนะครับนะ เราก็ใส่เข้าไปก่อน นะครับ นะครับใส่แล้วก็ปิดล็อก อีกหนึ่งฟิวส์ก็คือฟิวส์ย่อยนะครับจะอยู่บริเวณนะครับขาคันเหยียบคลัตช์นะครับบริเวณขาคันเหยียบคลัตช์วิธีเปิดนะครับให้เราใช้นิ้วโป้นะฮะใช้นิ้วโป้เหมือนก้ามปูอย่างนี้นะครับกดนิดเดียวเห็นไหมฮะนะฮะกดนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฟิวส์อยู่ นะครับ ฟิวส์ของ solenoid นะครับจริงๆถ้าเกิดเราดูตามนี้ นะครับนี่ฮะ key stop นะครับก็คือ ฟิวส์ในส่วนของ solenoid หน้าเครื่องนะครับ นะให้เราเปิดจากนั้นเนี่ยปกติตัวนี้จะไม่มีคีมดึงให้นะครับให้เราใช้มือดึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่นนิดนึงนะ ครับใช้มือ ดึง นะครับวิธีการดู นะครับ จริงๆก็ มีแถมให้อยู่อ่าแล้วดึงตัวนี้ดู ดึงตัวอย่างสมมติเราดึงฟิวส์ห้าแอมป์ตัวนี้ขึ้นมานะครับวิธีการดูฮะวิธีการดู ดูขดลวดนะครับหรือรถใช้ไปนานๆเนี่ย จะมีฝุ่นมีอะไรให้เราทำผ้าเช็ดนะครับผ้าเช็ดแล้วก็ให้เราดูฟิวส์นะครับดูขดลวด นะครับดูขดลวดตรงกลางเนี่ยนะครับว่ามันขาดหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดมันขาดนะครับ เราก็ใช้ฟิวส์สำรองฟิวส์สำรองก็คือสองตัวนี้ครับเนี่ย นะครับฟิวส์สำรองจะอยู่สองตัวนี้ให้เราทำการดึงฟิวส์ห้าแอมป์ออกนะครับแล้วก็เอาฟิวส์ที่เป็นฟิวส์สำรองเนี่ยเข้าไปใส่แทน นะครับเข้าไปใส่แทนได้เลยนะครับ นะหลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้นนะครับรถของเราก็จะสามารถใช้งานได้แต่เบื้องต้นนะครับ นะอาการของ solenoid หรือระบบไฟมีปัญหาเนี่ยเกิดจากหลักๆด้วยกันอยู่สองตัวนะครับตัวที่หนึ่งก็คือในขณะที่เราทำงานนะครับแล้วกลับมาเนี่ยเราน้ำฉีดนะครับน้ำฉีดเนี่ยนะครับนะแนะนำให้นะครับหาลมเป่านะครับหรือทำยังไงก็ได้นะฮะ ให้ระบบเนี่ยมันแห้งหรือใช้น้ำยา คลายสนิมนะครับที่ ของคูโบต้าเราก็มีนะครับน้ำยาเนี่ยผสมคือทำความสะอาดนะครับหรือว่าท่านนอกซื้อไม่ได้ก็มีน้ำยาพวกโซนิกนะครับสามารถฉีดระบบไฟต่างๆได้นะครับอันนั้นหัวข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเกิดจากฝุ่น นะครับเกิดจากฝุ่นในขณะที่เราทำงานนะครับนะเกิดจากฝุ่นที่เราทำงานก็สามารถที่จะทำให้เกิดการลัดวงจรของระบบไฟได้นะครับนี่คืออาการเบื้องต้นนะครับสำหรับ การแก้ไขปัญหาเครื่องแต่ถ้าเกิดทำแล้วไม่ติดนะครับทำแล้วไม่ติดไม่เจอก็แนะนำให้โทรหาผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับนะเบอร์โทรของผมก็คือศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หก ห้า สามนะครับโทรสอบถามอาการได้ตลอดเวลานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าที่เจอปัญหาอาการในเรื่องของการใช้งานแทรกเตอร์แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเราพบกันกับคลิปหน้านะครับส่วนปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันในลำดับต่อไปนะครับ